ไม้ใหม่ rare item เหมือนกันครับ
ไปแล้ว มึง และไอเทมเมืองสัตหีบสวยมากค่ะ
150,000ไม่ขาย
แต่ถ้าไม่ขายแต่1.5 ล้านก็คุยกันได้ใช่ไหมคะ
1.5 ล้านก็ไม่ขาย
เอา1.5 ล้านก็ไม่ โอ้โห สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กุ้งจะพามาชม <laughs> ฝนกำลังตกตลาดนัดต้นไม้เขาชีโอนค่ะ มีวันที่ 19 ถึง 21 นี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เวลาตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยทีเดียวเชียวไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่รู้สึกเหมือนกับว่าจะมีการ ประมูลนะคะ ว้าว เข้ามาแล้วก็ นี่มีจุดคัดกรองค่ะ ตืด
Normal temperature.
เราลองเข้ามาที่นี่ไหมคะ เสียงทางนู้นคึกคักมากเลยอ่ะเหมือนจะมีการประมูลกัน เขาชีโอน ว้าว บอนนาญี่ปุ่น คึกคักมากเลยนะคะ ฝนตกด้วย อันนี้บอลที่อยู่ในตู้ บอลโชว์บอลโชว์ เฟซบุ๊กสวนราชนาวีสวยค่ะอันนี้ชื่อมณีนาคิน สวยค่ะ เฟซบุ๊กสวนราชนาวีนะคะ สีเมืองจันทร์ อันนี้เมืองสัตหีบน่ารักมาก เพชรนาคีไซส์เล็กก็มีนะคะ อันนี้เมืองสัตหีบ อันนู้นอะไรมองไม่เห็นป้าย เศรษฐีพันล้านนะคะตัวนี้โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยสวยมากค่ะตัวนี้
มันลูกไม้
สวยมากมณีนาคินสวยมาก
หานี่เนี่ยเราปัญหา
อันนี้ของที่สวน ของ นี่ค่ะตามที่เว็บนี้ได้เลยนะคะสวนราชนาวี1นะคะ ว้าวสาวเมืองชลสวยจังเลย
ถ่ายไปไหนครับเนี่ย
ลงช่องตัวเอง
อ๋อ
ลง
YouTube เหรอ
ใช่ค่ะ สวนมหาเศรษฐีสวยจังเลย
หนูได้กระปังหาไป
วันนี้นะคะเทวาชมพูนา
อันนู้นได้ไหมหนูได้ไป ปากกาลังยัง
นฤมิตชมพูนฤมิตหวานมากอันนี้ชมพูนฤมิตนะคะหวานมากเลยค่ะ ทิพวารีตัวไหนน่าจะเป็นตัวนี้ทิพวารีตัวนี้
สามมงคลได้ไปแล้ว มันแตกออกมาน้อยนึง
นี่เมืองชน เราเป็นคนเมืองชน เมืองชนไม่รู้ตัวไหนสีแดงหรือสีอะไร พี่ทราบไหมคะเมืองชนตัวไหนคะเนี่ย
พ่อสามต้องชนตัวไหนตัวนี้ปะ
ตัวนี้อ่ะแล้วเมืองชนตัวเนี้ยคะใช่อันนี้ไหมคะ
อันนี้
อันนั้นที่วารีครับ
อ๋ออันนี้คือที่วารีแล้วตัวเนี้ยคะพี่ อันนี้เมืองชนเหรอคะ
เมืองชนครับ
โอ้
เมืองชนบอลเก่าปี44
โอ้ สวยจังเลย
อะไรอ่ะ
สีปะการัง นี่นะคะเมืองชนไม้เก่าปี44นะคะสวยมาก
เราการมาป้ายแล้วก็เก็บ ใส่
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่านาคาเทวาหรือเปล่านะคะ นาคาเทวาสวยเนาะ แต่จะน่าจะใช่เพราะอันนี้มันชมพูนะตรงนี้น่าจะตัวนู้น เป็นสาวเมืองชน เข้าไปชมเพิ่มได้ที่ Facebook คุณพี่ตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ Facebook นี่เลยครับ
อ๋ อค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ได้ครับผม เข้าเพจนี้ได้เลยครับ
เพจนี้ได้เลยนะคะค่ะถ่ายไปแล้วสวน
ราชนาวีหนึ่งครับ
สวนราชนาวีหนึ่งนะคะ
อันนี้อะไรสีเมืองจันทร์
นี่สี
สีเมืองจันทร์ครับต้นนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครเป็นใครผมไม่รู้เลยนะผมรู้แต่ว่ามาถึงก็ ขับลูกเพจ
ก็ลูกลุงไงลูกลุง
อ๋อ ครับผม
มีแค่3วันนี้เหรอคะพี่
ครับ
อ๋อแล้ววันอื่นปกติพี่ขายที่ไหนคะเฉพาะในเพจอย่างเดียวเหรอคะ
ในเพจอย่างเดียวครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม้ก็เก็บเข้าสวนเป็นสวนปิด
ไปเข้า
สวนปิดด้วย
สวนปิด <laughs> กำลัง
สวนปิดครับ
จะบอกว่าขอไปดูหน่อยได้ไหม
สวนปิดครับไม่ได้ให้ใครเข้า
โอ้งั้นวันนี้หนูโชคดีนะพี่ได้เห็นไม้สวย
ส่งไปได้ใช่ไหม
ๆค่ะ
ส่งได้ครับ
อันนี้สวนที่ปิดนะคะไม่ให้ใครเข้าเลยค่ะวันนี้โชคดีมากๆนะคะได้มาเห็นไม้สวยๆนะคะคุณพี่เอามาโชว์ที่นี่
ก็ ใช่เป็นส่วนของผม จะไปเจอผมอีกทีหนึ่งเมืองทองธานี
วันไหนคะไปด้วย
พฤษภาปีหน้า
พฤษภาปีหน้าเมืองทองโอเค
เนี่ยไม้ใหม่หมดเลยไม้ใหม่จดทะเบียน
อันนี้จดทะเบียนอันนี้พี่อันนี้อะไรคะ
มณีนาคินจดทะเบียน15มกราเอ้ย15ตุลา
15ตุลานี้ใช่
ผมขายเซตคู่เพชรนาคีมณีนาคิน
สวยมาก
ตอนนี้คู่ที่9ของประเทศเพิ่งออกไปคู่ที่8คู่ที่8ของประเทศ คู่ละ 9,000
สวยมากคู่กับตัวไหนนะเมื่อกี้พี่ชี้ตัวนี้
นี่ครับ
อันนี้คือเพชรนาคี
เพชรนาคีมณีนาคิน
มณีนาคิน
ครับผม
เพชรนาคีตัวนี้นะคะกับมณีนาคินตัวนี้
ครับ
ค่ะ
นี่สัตหีบเมืองสัตหีบ
มีไปแล้ว
ไม้ใหม่ rare item เหมือนกันครับ
และไอเทมสัตหีบสวยมากค่ะ
150,000ไม่ขาย
แต่ถ้าไม่ขายแต่1.5 ล้านก็คุยกันได้ใช่ไหมคะ
1.5 ล้านก็ไม่ขาย
1.5 ล้านก็ไม่ขาย
มีคนขอซื้อผมแล้วล้านหนึ่งผมไม่ขาย
จริงเหรอคะพี่สุดยอด
เขาซื้อผม3 ต้น ขอ3 ต้นล้านหนึ่งผมไม่ขาย
ล้านหนึ่งไม่
ไซส์นี้เลยเหรอ
ผมผ่าผมได้เยอะกว่า
ผ่าได้เยอะกว่าไซส์นี้เท่าไหร่คะพี่
เนี่ย 16,000 ครับ
16,000นะคะ เมืองสัตหีบเมืองชนนะคะมีผ่าเล็กๆมั่งไหมคะ
เมืองชนขายไปหมดแล้วครับเมืองชนตรงนั้นไปหมด จะอีกประมาณสักอีกเดือนหนึ่งน่าจะได้
อีกเดือนหนึ่งน่าจะได้หนูก็ต้องไปจองในเพจพี่อย่างเดียว
ตอนนี้อยู่เท่านี้ละ ไม่เห็น
<laughs>
อันนี้ต้นที่29ของประเทศที่ขายออกไป
เนี่ยเหรอ
ต้นนี้คือใครจะได้เลขดีด้วย
29 ใครจะได้ไปต้นที่29ของประเทศเนี่ย
16,000 นะคะไซส์นี้นะคะ
29 ของประเทศ 16,000ออกมาด่างเรียบร้อย
ยอดกัดสีขนาดนี้ทั้งป้ายทั้งกัดสีมาเต็มจัดเต็มทุกอย่าง
ป้ายแล้วเรียบร้อย นี่ครับดู ลูกค้าซื้อผมไป
ค่ะ
ลูกค้าซื้อผมไปนะ
ค่ะพี่
แล้วเขาไปวางโชว์มีคนขอซื้อเขา100,000เขาไม่ขาย 150,000เขาก็ไม่ขายไม่ใช่ราคาผมกำหนดนะ
ค่ะ
ต้นเนี้ยไม่ใช่ผมกำหนดนะ
ค่ะ
ลูกค้าที่ซื้อผมไปรุ่นแรกอ่ะก็คือเขาเลี้ยงไปประมาณนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีคนขอซื้อเขาเขาไม่ขาย
ไม่ขาย
แต่ของผมเนี่ยมีคนขอซื้อสิทธิ์ผม
ขายนะคะ
ตอนที่ผมผ่าเสร็จเนี่ยขอซื้อผมล้านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผ่าจดทะเบียนเสร็จปุ๊บผมผ่า70 ชิ้นล้านหนึ่ง ผมไม่ขาย ผมได้เยอะกว่า ผมได้เยอะกว่าครับ
ค่ะ
ต้น16,000
เนี่ยต้นละ16,000
อือฮึ
แต่ถ้าคู่นี้ 9,000
เมืองสัตหีบเหรอ สวยมากอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง
เนี่ยดูเศรษฐีพันล้าน
อยากดูค่ะอยากดูอยากให้พี่ present หน่อย เศรษฐีพันล้านของพี่เขาแบบแหลมมากแจ่มจริงๆโอ้โหพี่อย่างนี้ไม่สวยไม่รู้จะเรียกว่าไงเลยอ่ะ
ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ไม่ค่อยสวยสำหรับผมนะ
จริงเหรอคะหนูเห็นแล้วก็ใจละลายแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่สวยครับผมบอกเลยไม่สวยสำหรับผม
อ่ะ แหม
ผมมีเทพกว่านี้
แหมอยากเห็นตัวเทพจังเลยค่ะสวนก็ปิดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูตัวเทพตัวเทพยกไม่ได้ เทพยกมานี่สะเทือน
อ๋อตอนจะ
มัน
สะเทือนไหนอยากเห็นค่ะคุณพี่คะ เฮ้ยกัดเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอพี่
นี่ครับ
ว้าวมากเลยอ่ะโอ้สุดยอดเออพี่เข้าใจ
ผมขาย 15,000ลูก
คือลูกเขาไซส์อย่างนี้อย่างนี้คือ 15,000 ใบทั้ง 15,000
ใบเท่านิ้วโป้งเนี่ย 15,000 2 ใบ
สองใบ สวยอ่ะเสียดายสวนปิด
ครับ เพชรนาคีครับ
มีแต่คนสนใจตัวนู้น
นี่ลูกไม้อินดี้
ลูกไม้อินดี้คือชื่ออินดี้หรือว่ายังไงคะพี่
เขาเป็นลูกไม้
ค่ะ
มันไปคล้ายเพชรสุวรรณโชติคล้ายลูกเพชรบุรี แล้วผมจะไปจดทะเบียนผมก็ไม่อยากไปจดเพราะมันไปคล้ายกันเยอะ
อืม
ก็เลยเรียกลูกไม้ เข้าใจเนาะลูกไม้คือเมล็ดออกมาใช่ป่ะครับ
ค่ะ ค่ะพี่
ทีนี้ในตลาดก็ขายลูกไม้ลูกไม้แล้วมันลูกไม้อะไรอ่ะ
เออนั่นน่ะดิพี่คน
มันลูกไม้อะไรอ่ะผมอะเอกอินดี้เฟซบุ๊กผมเอกอินดี้
อ๋อพี่เอกอินดี้
ผมเลยใส่เลยลูกไม้อินดี้
เดี๋ยวนั่งถามว่ามันคืออะไรคะ อันนี้คือต้น
3,500
จริงเหรอโอ้ย ใจละลายไอ
3,500
มีหูเหมือนกันอันนี้ใช่หูเขาไหมคะพี่คะ ข้างหลังเหมือนเป็นหูเขาใช่ไหมคะ
อ่ะส่งไข่ไง
เว้ยอันนี้หนูไม่รู้จักตัวนี้คือสงไข่ใช่ไหมคะ
มีหูมีหู
อ๋อหนูคือคล้ายลูกไม้อินดี้มากเลยดูไม่ออกเหมือนกันค่ะหนูนี่มือใหม่มาก
เกาะเกร็ดเห็นไหมครับ
ก็เก็ต เคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นไซส์นี้อะค่ะ
นี่ครับเกาะเกร็ด
ว้า
เกาะเกร็ดเกาะเกร็ด
ทำไมต้องมาตกตอนนี้หนาเราเพิ่งมาหนา
เกาะเกร็ดทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์สวยมากเลยค่ะ ไอ้ลูกไม้อันนี้คือเกาะเกร็ดเหมือนกันเหรอคะตัวเล็กๆเนี่ย
เกาะเกร็ดนี่10,000
ใช่เพราะว่าโอ้โหป้ายแบบน่ารักมากได้ใจมากเลย
นี่10,000
โอ้โห อ้าว หนูขอหาร่ม <laughs> เดี๋ยวหนูขออนุญาตทักไปนะคะในเพจอีกทีนะคะพี่ เฟซบุ๊กพี่อะไรนะคะ พี่เอกอินดี้เอกอินดี้อ๋อเอกอินดี้
เอก อินดี้เลยครับ ถ้าเข้ามานี่ก็จะเจอ
เจอเหมือนกันใช่ไหมคะ สวยค่ะสวย
อันนี้ถ่ายไปแล้วเนาะ
ถ่ายไปแล้วแต่พี่แนะนำอีกก็ได้นะคะเพราะว่าหนูถ่ายไปแบบว่าถ่ายรูปไปหนูก็ไม่มีความรู้เรื่องบอนเลยอะค่ะเพิ่งมาสนใจ
อันนี้กระปังหา
ตัวไหนนะคะตัวแรก
กระปังหาลูกพญาขอม ไม้ออกปีหน้าดูนะครับเดี๋ยวให้ดู
ลูกพญาขอม ค่ะค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
สีเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอะ
ออกอมเขียว
ใช่
ถ้าโดนแดดจะเป็นกำมะหยี่ดำเลื่อม
เฮ้ยจริงดิ
ความเท่มันอยู่ตรงนี้
โหใช่พี่เท่มาก
อันนี้สีปะการัง
ค่ะ สีปะการัง
อันนี้เป็นบอลเก่าบอลเก่า
อ๋อที่พี่บอกเมื่อกี้เนาะตัวเมืองชนน่ารักอ่ะหนูก็คนเมืองชน
ครับเมืองชน ไอ้นี่ทิพ ไอ้เนี่ยทิพวารี
สีเขาแบบ
ทิพวารีแผงมาจากดารานพรัตน์ครับ
หรอแผงมาใช่ไหมคะ
คือดารานพรัตน์จะแผงจะมีป้ายเขียว
อืมค่ะพี่
แต่นี่ผ่าออกมาแล้วไม่ป้าย
อืม นี่ <laughs> สวย ตัวนี้คล้ายๆนี่เลยไม้ใหม่
อันนี้ก็ไม้ใหม่นาคาเทวา เพชรเจ็ดสี
ค่ะว่าอยู่
ตัวนี้เป็นลูกเพชรเจ็ดสี
ว่าอยู่ค่ะเห็นอยู่
อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
มณีนาคินครับ
มณีนาคินค่ะ
ชมพูนฤมิต
สวยมากพี่ตัวนี้หวานจังเลยค่ะหวานหวาน
วาเลนไทน์
หวาน
ขาย
<laughs> จริงนี่เปิดขายวาเลนไทน์นี้ใช่ไหมคะ
ดวงมหาเศรษฐีกับชมพูนฤมิตขายช่วงวาเลนไทน์
เออ
อันนี้สาวเมืองชน
สาวเมืองชน
8 เดือนครับ
8 เดือนเองอะเหรอ
อื
ไม้8 เดือนครับ
ม
แล้วมีลูกมันไหม
เพชรนาคีมณีนาคินขายอยู่คู่ละ8คู่ละ 9,000 ครับ
เอาลูกมันเล็กๆไม่มีเหรอ
ขายยกคู่
ใช่ครับลูกมาเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อเหรอลูกมันยัง
ลูกมัน
8,000 เลยเหรอ
9,000 ครับ
อืมขายดีมาก
คู่ที่9ของประเทศนะครับ
อื
โอ้ตายกู
เอาสัตหีบไหมครับคน
มเลขดีด้วยค่ะ
ฮะ
สัตหีบป่ะครับเอาสัตหีบเนี่ย 16,000
เมืองสัตหีบไหมคะ 16,000
โอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ต้นที่29ของประเทศไทย
รอ
และ item มากคือแบบว่า
rare item ครับ ขึ้น rare item นะครับ
พี่มีมาไว้อะ
ใช่
บอกเลยพรุ่งนี้
8 เดือนเองเนี่ย
ไม่มีนะ
ค่ะ
ต้องเลี้ยงในตู้ใช่ไหมถึงได้8 เดือน
สูตรดิน
อ๋อสูตรดิน เราต้องซื้อดินของพี่จะได้ประมาณนี้
ใช่ครับ ผมไม่มีขายแต่ผมมีลงไว้ในเพจ
เอาอีก
ดูข้อมูลได้ในเพจ
ดูได้ในเพจ
บอลโทรอะไรอ่ะ
อ๋อ
Facebook ราชนาสวนราชนาวี1ครับ
สวนราชนาวี1
สวนราชนาวี1นะครับ
ค่ะ
เซฟอยู่ที่ไหนอ่ะ
<laughs> มีแต่คนอยากไปแล้วพี่หนูว่า
สวนเป็นสวนปิดครับไม่ได้ให้ใครเข้าสวนปิด
สวนปิด
เอาไม่ให้ใครเข้าเลย
ครับ สวนปิดเป็นสวนปิดไม่ได้ให้ลูกค้าเข้า
เอาเลย
มีหน้าเพจ
มีหน้าเพจอย่างเดียว
มีแอดเพจ
อืม
อันนี้อย่างนั้นขายเหรอตู้กันเหรอ
นี่ครับถ้าเข้าไปอันนี้นะครับ
อืม
สวนราชนาเอาถ่ายรูปนะคะ อุ้ยแต่นี่สวยมากเลยอ่ะ8 เดือนตาย
ไปก็จะไปเจอผมในแอดมินเพจ เจ้าของเพจ
ทำเองขายเองเลยนะคะเนี่ย
ทำเองขายเองครับ
ตอบเองเลย
ดีค่ะ
ขายไม่ทัน ขายไม่ทัน ไม้ไม่พอขาย
หลังจากงานนี้พี่ไปอีกทีไปนู่นเลยเหรอคะเมืองทอง
คิดว่าน่าจะเดือนมีนาคงไม่ได้ยกไปทั้งหมดนะครับ
เดือนมีนา ค่ะพี่
แต่ พฤษภาเนี่ยตอนนี้จองเมืองทองไว้
จองเมืองทองไว้เลย
จองเมืองทองไว้แล้วถ้าทุกอย่างมันเคลียร์จบก็คือไม้ จะยกไป แล้วก็จะมีลูกขายเกือบทั้งหมด
ค่ะ
เด็ดๆกว่านี้ก็ยังมีนะครับแต่ไม่ได้ยกมา
เด็กคนนี้ก็ยังมีอ่ะพูดจะอยากจะเข้าไป
เด็ดกว่านี้ยังมี
สวนจังเลยแหมค่ะแล้วสวนอยู่แถวไหนบอกได้ไหมคะ
เด็ดกว่านี้ยังมีครับ อยู่ในสัตหีบนี่แหละครับ
<laughs> เนาะอุตส่าห์
สวนอยู่ในสัตหีบแต่ว่าไม่ได้
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
ให้เข้าก็คือถ้าอยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็คือ ในเพจ
inbox มา inbox มาถามมาตอบได้หมดเลย
ใน ถามได้ ถามมาตอบได้
แต่อย่าเพิ่งเข้ามานะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือ ถ้าถามชื่อบอนสีไม่ตอบ
อ๋อ <laughs> นี่แหละสิคนใหม่ๆอย่างหนูนี่จะถามชื่อ
ไม่ขอตอบครับไม่ขอตอบเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเอานี่มาพี่มันใช่ไหม
อ๋อไม่จบอีกเหนื่อยเนาะ
มันคล้ายกัน ลูกไม้
ค่ะพี่
ไม่
ไม่
ก็เหมือนอย่างตัวนั้นผม
ค่ะ
มันอะไรผมบอก หรือบางตัวที่ส่วนผมไม่มีผมก็เราไม่กล้าพูด
ค่ะ
เพราะเราเป็นเหมือนว่าเป็นแอดมินไปแล้วเนี่ย
เออ
ไปตอบผิดปุ๊บ
เอาเขาก็ไปคุยกันต่อยาวได้อีกนะหมายถึงว่าข้อมูลอะเดี๋ยวนี้เนาะมันถึงกันเร็วนะพูดถึง
มันถึงนะครับมันถึงนะครับแต่พอเราไม่ตอบแม่งไอแอดมินแม่งยิงว่ะ
เออ เอ้ยไม่ใจเลยไม่ตอบ
คือทั้งขึ้นทั้งล่อง ทั้งขึ้นทั้งล่อง
จริงจริงจริง
แต่ขอไม่ตอบดีกว่า ขอไม่ตอบดีกว่า
อืม เนาะตัดความยุ่งยาก
นอกจากแบบว่าเอ้ยไม้เรามีที่สวนมีเปรียบเทียบให้เห็น
อืม
หรือ ไม่ตอบแต่เราหาข้อมูลให้คุณไปเปรียบเทียบเอาเอง
อ๋อ
พี่อันเนี้ยเพชรสุวรรณโชติไหมบอกโอ้ยผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
เราไปหา search หาเพชรสุวรรณโชติเอาคุณลองเทียบดู
ค่ะ โอ
เราก็จะบอกประมาณนี้
้แนะนำแบบนี้ได้แต่ให้เราฟันธงเป๊ะๆอย่างนี้ไม่ได้ว่าตัวนั้นใช่ไม่ใช่อย่างนี้
แนะนำแบบนี้ได้ ผม ไม่ฟันธงครับถ้าฟันธงไปปุ๊บแล้วมีปัญหามาปั๊บ
อืมไม่ฟันธง <chuckles>
สมมุติว่าบอกเพชรสุวรรณโชติ
ค่ะ
สมมุติว่าเพราะเพชรสุวรรณโชติราคาแพงใช่ไหมหลักหมื่น
ค่ะ
ซื้อมาแล้วเราจะอีก3 เดือน4 เดือนออกมามันไม่ใช่เพชรสุวรรณโชติ
อ๋อจริงลืมนึกถึงมุมนี้จริงจริงจริงพี่เออจริงจริง
ผมโดนนะครับ แล้วสมมุติเนี่ยเอาไปเนี่ย
ค่ะ
เอาไม้ไป
ค่ะ
ที่เป็นลูกไม้เป็นอะไรแล้ว
ค่ะ
<coughs> เรามาเทียบชื่อใกล้เคียงไปผ่าขาย
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วลูกค้าเขารู้คนที่ก็ดูไม้เป็นเฮ้ยมันไม่ใช่นี่
อ่าฮะ เออ
เอาก็แอดมินเพจนั้นบอก
<chuckles> เจ๋ง
ถูกไหมครับแต่ผมแค่บอกว่า
เจ็บเลย เออ
เปรียบเทียบไปดูว่าประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
พอผมจะบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้เห็นไม้
ค่ะ
แล้วไม้มันคล้ายๆกันเยอะผมก็จะตอบเลี่ยงๆประมาณนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะดีค่ะพี่ safe ดีเพราะว่าจริงๆแล้ว
มันต้อง save ตัวเองด้วย
มันก็ดูกันคล้ายกันมากไม้
เมื่อกี้ก็
ค่ะ
มีคนเขาเดินมา
ค่ะยังไง
พี่ ตัวผมไหมเหมือนกันเลยพี่
<laughs>
ผมก็บอกไม่ใช่ คุณดูยังไง คุณดูดิ คุณดูไม้ยังไม่เป็นเลยอ่ะสะดือคุณเป็นยังไง
เออ เออเออเออรายละเอียดเขามี
อ่ะกระดูกเป็นยังไงวิ่งผ้ายังไง
อืมอืม
หูเป็นยังไง
อืม
เนี่ยมีเส้นวิ่งใช่ไหมก้านคุณดำ
อ่า เขามีรายละเอียดของเขาอีก
ก้านดำไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
หลายอย่างนะครับ
หลายอย่างหลายอย่าง อ้าวพี่เอกคะลูกค้าถาม
อันไหนครับ
อันนี้นะคะพี่เอกก็จะถามตัวนี้เยอะมากนะคะ
ผมขายคู่ครับเพชรนาทีมณี
นี่นะคะเดี๋ยวกุ้งจะแปะลิงก์เพจของทางสวนไว้ให้นะคะสวนราชนาวี1นะคะ ทางพี่เอกอินดี้นะคะ Facebook ก็คือพี่เอกอินดี้ก็
คู่ละ 9,000 เอานี้ก็ได้ครับเป็นสัตว์
จะ ไม่เปิดสวนนะคะ ช่วงนี้ไม่เปิดสวนก็จะมีมาขายที่นี่นะคะ น่ารักน่ารักลูกไม้ของทางพี่เอกน่ารักน่ารักทั้งเลยก็มีนะคะ
ต้นนี้คู่ที่9ของประเทศไทย
นี่ดูราคา โอ้จำเท่า300น่ารักนะคะ
ถ้าคู่นี้จะเป็นคู่ที่9ของประเทศ
โอ้อสงไขย 6,500 ป้ายแล้ว
ก็คือ คู่ละ 9,000 ครับ
ต้นเล็กนะไม่ใช่ต้นใหญ่นั่นนะ
นี่ครับ
<laughs>
นี่ครับคู่ละ 9,000
ชายชนของพี่
เพชรตาคีมณีนาคิน
ของพี่เขานะคะ
ผ่าหัวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปหมดแล้วนะคะ
ว่าจะมาช่วยผ่าหน่อยเหรอ
มือสั่นยิกเลยอ่ะ
เหรอ
โอ้โหคนล้อมแบบ
นี่พนาญี่ปุ่น
เอาไหม เอาเปล่า
ไม่หรอกว่า พี่เอกขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูหลบฝนแป๊บนึงขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะสวนของพี่เอก ฝนตกค่ะตอนนี้ฝนตกดูให้ ดูนะ นี่บรรยากาศ จะเดินกันอย่างนี้เลยไหมเนี่ยฝนตก <laughs> พี่กุ้งเปียกแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าอยากเดินค่ะ
ตลาดเขาเนี่ยเราเดินมา ตลาดไปแล้ว
ก็หนานะ
เดี๋ยวแม่มาตกอีกแล้วเนี่ย
ก็อาจจะพาเดินดูได้ไม่เยอะนะคะเพราะฝนมันตกมากก็ได้สวนพี่เอกไปแล้ว โอ้ อันนี้สวยจังเลย สวยค่ะ ตัวนี้สวยจัง คึกคักมาก เกาะเพชรจีมินซี ขอหลบมั่งขอหลบมั่งขอหลบหน่อย มีดนตรีด้วย
จะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน ก็การแย่งชิงกันไป
สวนคุณครูนะคะ ว้าว อยากเดินอยากเดิน
ไม่ดิ้นไม่ทรมานหวั่นไหว
หัวใจสวยค่ะ
ไม่อยู่ และมันคง
โอ้ 4,900
ไม้เราไม้แข็งแรงพี่ไม้
60K นะคะไซส์นี้สวยมาก
ตัดคนมาให้นะพี่
พี่กุ้งเปียกไปแล้ว
ไม่แล้วเขาอยากได้อ่ะไม่ใช่พี่ แต่ลายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลายแข็งแรงพี่
นี่ร้านนี้คึกคักค่ะ
เนี่ย จริงๆผมเลี้ยง เอาจากประสบการณ์ไงพี่
ค่ะ วันนาญี่ปุ่นไซส์น่ารักมากเลย
กำลังไม่ตรงนี้เปลือกขายของอยู่
ดูหลังเจ้าเก่าเนี่ยครับ
เอาไงเนี่ยพี่จะรอดไหมเนี่ยอ้าวเข้ามาดูอันนี้อลังการงานสร้าง
ขายคนผมมากขายออนไลน์อ่ะออนไลน์ขายไปราคามัน
อ้าวลืมของคิดว่าจะทิ้งไว้ให้หนูซะแล้วนะไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยทำไงดีฝนตกอยากเดินมากกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวพี่กุ้งเดินรอบนึง
เดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันนะช่วงนี้ทางด้านข้างสองข้างนี้ยังไม่รู้จะขอเพลงอะไรนะคะขอเพลงนะตอนนี้ขายของไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะและราคาได้นะคะตรงนี้
ไซส์นี้ 5,000 นะคะ โอ้
แบบเป็นกันเองมากเลยพ่อค้าแม่ค้านี่ก็เป็นกันเองด้วยสำหรับด้านข้างตรงนี้ข้าวหลามหมดไปหรือยังคะ
สวยอ่ะ
ไปแล้วเหรอ เนี่ย ข้าวหลามนี่โอ้โห แน่นอนจริงๆนะเขาเอามากี่
ไม้
ไม้แยกจากต้นเนี้ยจ้ะ
กระบอกเนี่ย
สวัสดีค่ะต้นนี้อะไรคะเจ้าจักรพรรดิ
มาไปไว
ใช่ค่ะ
โอ้สวยอ่ะ
เหลือหนึ่งต้นแล้วนะคะ
ต้นใหญ่นี้เลยเหรอ
เหลือต้นเล็กต้นลูกหนึ่ง
ต้นลูกเท่าไหร่อะคะ
ต้นนี้เหรอคะ
ค่ะ
38,000
38,000
แต่ว่ามีหลายต้นมากเลยนะ มีประมาณห้าหน่อ
อ๋อไซส์นี้ก็ขายใช่ไหมคะหรือว่าโชว์
อันนี้ขายเลยค่ะมีคนยกขายเลยค่ะ
ขายเลย จริง ถ้าลูก 38,000แล้วไซส์นี้จะเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้38,000ครับทั้งกระถางเลยครับ
อ๋อตัวนี้ 38,000 อ๋อ
ทั้งกระถางมีลูก5 ต้น
ค่ะคือไซส์นี้เลยนะที่พี่ถาม
ใช่
สวยจังเลยค่ะ
เหลือต้นเดียวแล้วครับ เหลือลูกต้นเดียวแล้วครับ
ลูกมันต้นเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก
2,500ครับ
2,500 ใช่ไหม
เราสมาชิกตรงนี้นะคะที่แบบว่ากำลังเดินเลือกอยู่นะ
ลูกเขา 2,500 นะคะสวยมาก
ฝนตกหนักนิดนึงอาจจะหยุดร้านไหนสักร้านหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้เหมือนกันครับ
เราไปเลือกในร้านนั้นก่อนได้เลยนะ
สวยอ่ะ
อันนี้ 19,000ครับ
ไม่เคยเห็นที่อื่น
ขยับขยายไปร้านอื่น
แต่ตัวนี้ 19,000
ได้ลูกไม้สวย
ดูได้นะคะดูได้เลือกได้ต่อรองราคาได้
ถาดนี้120
มีกำลังถามเลยว่านี่บอกใครนี่บอกพี่มือกลองเหรอคะ
ไซส์นี้ 6,000สวยมาก
อ๋อ
โอ้ไก่สุพรรณ
เลือกสรรได้เลยนะคะตรงนี้พ่อค้าแม่ค้านี่อยากจะบอกว่าเป็นกันเองมากๆเลย
ไก่สุพรรณต้นใหญ่สวยเลย
เลือกแล้วแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่ต้องหลบแล้วไม่ไหวแล้วเปียก
แป๊บนึงนะ ลองเลือก ไปดูไปเยอะๆแล้วกันถูกใจร้านไหนถูกใจนะคะตรงนี้ จากคุณพี่นั้นได้ไปดูร้านแฮมเบอร์เกอร์แล้วเรียบร้อยนะคะโอเคแล้ว
ที่บ้านเราตกเปล่าวะไป เราไปกันฝนตกแล้ว
ลองเลือกสรรได้นะ
พี่จะเดินเร็วนิดนึงเพราะว่าพี่ต้องกลับแล้ว
จะบอกว่าให้พี่เขาพูดแล้วพี่เขา
ได้ครับผม
ไม่ใช่ว่าฝนตกพี่เขา
เปียกแล้วเปียกแล้ว ไปแล้วคงต้องลากันไปก่อนคลิปนี้เปียกฝนจริงๆแล้วไปแล้ว
ต้นไม้โดนน้ำไม่ได้ก็เตะ